เอาต่อนนี้ไปอยู่ในความสงบนะทีนี้นะ หลวงพ่อจะมีอะไรจะพูดให้ฟังซะก่อน ก่อนที่จะรับพร <coughs> รับพรรอบแรก เพราะว่า บางท่านอาจจะมีภาระธุระแต่ตามไม่จริงวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคล เป็นวันหยุด ราชการเป็นวันจักรี ให้พี่น้องประชาชนมาทำบุญลำลึก ถึง วงตระกูลต้นตระกูล วงจักรีของพวกเรา วันนี้ไม่ควรจะรีบจะด่วนนะพี่น้องลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ อันดับแรก พระสงฆ์หลวงพ่อกล่าวอะไรเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อกับพร้อมกับพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร เมื่ออนุโมทนาให้พรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พระสงฆ์จัดอาหารฉันภัตตาหาร เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละช่วงนั้นเป็นช่วงที่สำคัญ คืองานวันนี้พวกเราจะได้ มาร่วมมารวมกันทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างอาคารหอพระ หอพระพุทธโลก สำหรับ กองพัน ปืนใหญ่ที่13ของพวกเรา พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมร่วมกันคนละมากน้อยไม่ว่ากันในจุดนั้นนะ เมื่อพระสงฆ์สันจังหันแล้วก็จะมีเจริญพระพุทธมนต์ เมื่อเจริญพระพุทธมนต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการทอดผ้าป่าเมื่อทอดผ้าป่า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรอีกรอบนึง จากนั้นก็เป็นการเป็นเสร็จพิธีในวันนี้นะ ถือว่าวันนี้เป็นวันมงคลมหามงคลยิ่งตามปกตินะวันนี้นะในวัดของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็คงจะไม่ออกมาจากวัดวันนี้ เพราะพี่น้องในวัดศรัทธาญาติโยมมาจากจาตุรทิศมาที่วัดหลวงพ่อเนี่ยวันนี้ต้องล้นหลามแน่ เพราะเหตุไรเพราะว่า ทุกปีทุกวันที่ผ่านมาวันนี้เป็นวันจักรีด้วยเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะ แล้วก็หลวงพ่อวันนี้ได้ออกมา เพื่อพบกับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ถือว่างานนี้เป็นงานที่หลวงพ่อให้ความสำคัญเพราะเหตุไรเพราะว่าจะมีการสร้างหอพระ สอพระก็คือทหารชาติศาสนา พระมหากษัตริย์นะ อันนี้ก็คือชาติคือทหารเป็นผู้รักษาชาติ แล้วก็ยังขาดศาสนายังขาดหอพระหอธรรม หลวงพ่อก็ให้ความสำคัญว่าคือหอพระเนี่ยนะ ถ้าหากว่าทหารของพวกเราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ถ้าหากว่าบ้านเมืองสงบร่มเย็นเป็นสุข พวกเราก็ อยู่แบบสบายๆแต่ถ้าว่าบ้านเมืองของเรา มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในประเทศชาติทหารก็ต้องหันหน้า เข้ามากราบพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพุทธปฏิมาพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ อนุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครอง ออกไปปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองหลวงพ่อว่า หอพระมีความจำเป็นสำคัญ อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่จะออกไปปกป้องประเทศชาติเพราะนั้นหลวงพ่อเห็นว่าหอพระ มีความจำเป็นสำคัญ ในกรมทหารของพวกเราแล้วก็กรมทหารกรมนี้ก็ เพิ่ง มาอยู่ก็ไม่นานเท่าไหร่ตามที่หลวงพ่อได้สืบสอบดู แต่ย้ายมาจากที่อื่น มาจากกรมกองอื่น มาอยู่ที่นี่เพราะนั้นจึงขาด แต่ทหารอยู่ที่นี่ก็เป็นกองพัน <coughs> แต่ <coughs> รวมทั้งครอบครัวของทหารด้วย ก็เป็น 2-3 พัน ถ้าหากว่าไม่มีหอพระไม่มีที่เคารพสักการะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ หลวงพ่อว่าก็ยังขาดอันหนึ่งอยู่เพราะนั้นหลวงพ่อจึงให้ความสำคัญ อย่างยิ่งในเรื่อง ทาง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจแต่เรื่องปัจจัยอาศัยอย่างอื่นเราก็ทำมาหาเลี้ยงชีพเงินเดือนของทหารก็รู้เป็นที่รู้กัน แต่ว่าถึงยังไงถึงจะมีเงินเดือนมีความสุข ปัจจัยภายนอกแต่ถ้าหากว่าขาด ในการยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ มันก็ลักษณะว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึมอีกเหมือนกัน เพราะนั้นเรื่อง ด้านจิตใจมันต้องไปพร้อมๆกันเพราะนั้นจึงมีหอพระ ถ้าหากว่าพวกเราท่านทั้งหลายมีความไม่สบายใจในเรื่องอะไร พวกเราก็มากราบพระ เสร็จแล้วเราก็มานั่งสมาธิ ไหว้พระเสร็จแล้วก่อนมานั่งสมาธิในหอพระของพวกเราทำจิตใจให้สงบจิตใจให้เยือกเย็น มองเหตุมองผลเมื่อจิตใจสงบแล้วก็เราก็จะมองเห็นเรื่องราวเหตุผลต่างๆขึ้นมาได้ หอพระเป็นหอที่สงบ ทางด้านจิตใจ พอเรามาเห็นพระพุทธปฏิมาตรงหน้าของเรา หลวงพ่อก็มากราบพอกราบเสร็จแล้วก็กล่าวไหว้พระอรหังสวากขาโตสุปฏิปันโน เสร็จแล้วเราก็ประนมมือระลึก ถึงบุญคุณหรือว่า พุทธานุภาพ ให้คุ้มครองพวกเราแต่ก่อนที่พวกเราพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จะคุ้มครองพวกเราอันดับแรกพวกเราต้องเป็นคนดีก่อนนะ ถ้าว่าพวกเราเป็นคนไม่ดีทำสิ่งที่ไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดี พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ไม่คุ้มครองเหมือนกันนะท่านไม่คุ้มครองคนดีคนไม่ดี ท่านจะคุ้มครองแต่คนดีเพราะนั้น พวกเราเข้ามากราบพระเราก็ต้องดูตรวจตราดูตนเองข้าพเจ้าจะเป็นคนดี ดีนั่นคืออะไรให้ตรวจตราดูพวกเราในเมื่อพวกเราตรวจตราดู ความดีของเราแล้วก็เราก็ประมวลมาข้าพเจ้า การกระทำของข้าพเจ้าไปในทางที่ดีไม่เคยเบียดเบียนไม่เคยรังแกไม่เคยเอารัดเอาเปรียบผู้ใดไม่เคยคดโกงผู้ใด ด้วยอำนาจคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองข้าพเจ้าด้วยเถิด นี่แหละพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็จะคุ้มครองพวกเรา เพราะเราเป็นคนดีเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เรื่อง หอธรรมนี่ก็หลวงพ่อก็ดูแบบแปลน ที่แรกก็คิดว่าราคาจะไม่แพงเท่าไหร่แต่ดูแล้วโอ้ จะเน้นหนักความสวยงามไปสักหน่อยเหมือนกันนะแต่ตามไม่จริง พระป่าอย่างหลวงพ่อเนี่ยความสวยงามเป็นอันดับที่สาม การใช้งานของอาคารเป็นอันดับที่หนึ่ง ความแข็งแรงของอาคารเป็นอันดับที่สองความสวยงามหลวงพ่อให้เป็นอันดับสามนะ อันดับสามความสวยงามแต่ถ้าเราเน้นเรื่องความสวยงามมันจะเสียเงินมาก แล้วก็ความแข็งแรงอาจจะด้อยลงไป เพราะความประดับตกแต่งสวยงามเพื่อจะให้สวยงามแล้วก็ ทำให้ เงิน ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง เพื่ออ่อนซ้อยพอที่สุดก่อนความแข็งแรงก็จะลดลง หลวงพ่อแนะนำว่า ตามไม่จริงหอธรรมหอพระนี่นะถ้าเป็นไปได้หลวงพ่อจะ ให้เน้นหนักเรื่องพระพุทธปฏิมาถ้าเป็นพระได้ให้เป็นพระหินหลวงพ่อว่านะ ให้คู่กับอยู่กับผู้พันเลยผู้พันคนนี้แหละท่านผู้นี้แหละผู้พันให้เป็นผู้ริเริ่มขึ้นมาเนี่ยเอา พระพุทธรูปองค์สวยๆเป็นพระหินเนี่ย พอพระพุทธรูปที่วัดของพ่อเราก็เป็นพระหินเหมือนกันนะเป็นพระหินนินสเปนนะ พวกลูกหลานไปเห็นก็คงจะเห็นพระสีดำมึม แต่ไม่จริงไม่ใช่ทาสีนะเป็นหินนะ หินนินสเปนนะ ที่เขาแกะมาจากจังหวัดเชียงรายแต่เดี๋ยวนี้แถว เป็นหินแกรนิตแกะก็มี หลวงพ่อว่าเอาองค์ใหญ่ๆพอสมควร มาตั้งเอาไว้ ไม่ไปไหน พอตั้งเอาไว้แล้วถ้าเป็นพระทองเนี่ยเขาโยกไปย้ายมาได้ แต่นี่เป็นพระหินเนี่ยทำแท่นให้แข็งแรง จากนั้นก็มาวางไว้ มาตั้งไว้เป็นเครื่องเคารพสักการะบูชา แปลว่าอาคารหลังนี้กับพระหินองค์นี้คงจะเป็นของคู่กันตลอดไปเลยนะหลวงพ่อว่านะอันนี้เป็นการแนะนำของหลวงพ่อนะ คืออาคารหลังนี้ แล้วก็ เน้นหนัก เรื่องการใช้งานเรื่องความมั่นคง เรื่องความสวยงามที่เป็นอันดับที่สามนะ ใช้งานเป็นอันดับที่หนึ่งเหมาะสมในการใช้งาน ความแข็งแรงเป็นอันดับที่สองความสวยงามเป็นอันดับที่สามหลวงพ่อ ขอแนะนำบอกกล่าว ให้กับคณะสัตยาญาติโยมพวกที่เกี่ยวข้องเนอะอันนี้หลวงพ่อพูดในฐานะพระป่าพระดงที่หลวงพ่อเป็น พระสงฆ์อยู่ในป่าเพราะหลวงพ่อนี่ทุนน้อย ทำอะไรเนี่ยต้องเน้นความใช้งานก่อนจากนั้นก็ความแข็งแรงนะ <coughs> เอาตอนนี้ไป พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรก่อนนะทีนี้นะเมื่ออนุโมทนาเสร็จเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์จะจัดอาหาร เมื่อจัดอาหารฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เรื่องผ้าป่ายังค่อยว่ากันนะคณะทาญาติโยมแต่ถึงยังไงต้องเสียสละนะวันนี้นะ มาทำบุญนะพวกนี้นะ วันนี้พวกเรามาทำบุญ ถึงจะรวย มันคงจะไม่ รวยถึงวันนี้วันเดียวหรอก แล้วก็ถึงจะจนก็ไม่จนวันนี้วันเดียววันนี้พวกเรามาเอาบุญถ้าคนมีบุญ มีบุญมีกุศล อยู่ในจิตในใจแล้ว นั่นแหละคนมีบุญมันจะรวยเองนะลูกหลานนะถ้าคนไม่มีบุญหายังไงมันก็ไม่รวยหรอก เพราะมันเป็นพลังสองนะ บุญกุศลเป็นเครื่องเกื้อกูลหนุนส่วนหนึ่ง แล้วก็ความขยัน ของเราอีกส่วนหนึ่ง แต่มีแต่ความขยัน อย่างเดียวแต่ไม่มีบุญหนุน ก็ไม่เต็มที่เหมือนกันเพราะนั้นถ้าบุญหนุนมาแต่อดีตชาติ พร้อมกับความขยันในปัจจุบันนั่นแหละ ความสุขความเจริญทั้งคดีโลกและคดีธรรมก็จะมาสู่จิตใจของพวกเราแต่ทางว่าพวกเราวันนี้เป็นวันเสียสละสักวันหนึ่งนะ ให้มาพร้อมๆกันให้มาร่วมรวมกันทอดผ้าป่าเพื่อสร้างหอธรรมสร้างหอพระพุทธปฏิมาเป็นที่ กราบไหว้เคารพสักการะบูชาของ หน่วยทหารของพวกเรานะ หลวงพ่อก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะมาคิดหลวงพ่อก็จะมีส่วนเหมือนกันเนี่ย มาร่วมกับคณะสัตยาญาติโยมเหมือนกันนะลูกหลานนะ ตั้งใจสมาทานศีล ก่อนที่พวกเราจะถวายทาน ต้องชำระกายวาจาให้เรียบร้อยรักษาศีลซะก่อน จึงจะได้ ผลบุญ อานิสงส์ทานจะสมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าหากว่าพวกเราถวายทานโดยที่ไม่มีศีล แล้วเราไม่ได้สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยซะก่อน บุญกุศลก็จะ ไม่เต็มไม่บริบูรณ์เพราะนั้นโบราณกาล ผู้ ที่นับถือพระพุทธศาสนา คนเฒ่าคนแก่โบราณกาลท่านจึงให้ ไหว้พระแล้วก็สมาทานศีลซะก่อนยังค่อยกล่าวคำถวายทาน พวกเรา ก็ทำตามกฎ ประเพณีของโบราณกาลก็ พอเรามาพิจารณาให้ ถี่ถ้วนแล้วก็เป็นหนทางที่ถูกต้องเพราะว่า ก่อนที่จะทำอะไรลงไปเราก็ต้อง ดูตัวของเราก่อนให้สะอาดเรียบร้อย เหมือนกับเราจะเข้าไปในชุมชนสังคมเราควรจะชำระกายแต่งตัวให้เรียบร้อยเข้าไปนี้ก็เหมือนกันก่อนที่พวกเราจะ ถวายทาน เป็น กุศล อย่างที่พวกเรามุ่งมา่ปรารถนาคือจะสร้างหอพระเนี่ย พวกเราก็ควรจะรักษาศีลสมาทานศีลให้เรียบร้อยก่อน เพราะนั้นจึงมีการไหว้พระแล้วก็สมาทานศีลต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะเนภุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทาเย กล่าวคำถวายทานแล้วได้มาตามพระป่า
พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
เอาต่อไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร เมื่ออนุโมทนาให้พรเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อจะประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะแต่จะให้พระสงฆ์สวดชัยมงคลคาถา แล้วก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ก็เป็นเสร็จพิธี และก็ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร ก่อนที่พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร วันนี้พวกเรา เห็นต้นผ้าป่าตั้งเยอะแยะแต่มีแต่ใบเขียวกับใบแดงเป็นส่วนมาก <laughs> ก็ได้ขนาดนี้ก็นับว่าดีนะแต่ที่ยังไงก็ตามนะ ท่านผู้พันนะ หลวงพ่อจะขอสมทบเข้า100,000 บาทนะ เอาหนึ่งเป็นหนึ่งประเดิมไว้ก่อน100,000 บาทถ้าได้สร้างนะถ้าไม่ได้สร้างไม่ให้นะ ถ้าไม่สร้างไม่ให้ ถ้าลงมือสร้างเมื่อไหร่ เนี่ยคอยไปเอากับหลวงพ่อ แต่ก็ไม่คงจะไม่ใช่เพียงแสนเดียวนะ แต่ก็ลงดูไปซะก่อนนะอันนี้ลงขันไว้ก่อน ลงขันไว้ร่วมกับลูกหลานไว้100,000 บาทนะ แต่เมื่อวานนี่ก็หลวงพ่อก็ไปนู่น ไปกราบคารวะหลวงปู่ลี ที่ผาแดง ก็ได้ร่วมสมทบเป็นระยะระยะแต่ก็นานแล้วไม่ได้ไปกราบท่าน เมื่อวานก็เลยไปกราบท่านเห็นเจดีย์ท่านโอ้ใหญ่ หลวงพ่อก็เลยสมทบไป500,000เมื่อวานนี้ ลูกหลานอนุโมทนา แต่ไม่ใช่ปัจจัยของหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ได้ไปทำงานที่ไหนหรอกปัจจัยของลูกของหลานนะศรัทธาญาติโยมเอามาถวายหลวงพ่อคนละมากคนละน้อย หลวงพ่อก็เก็บไว้ พอเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็ถวายให้เกิดประโยชน์ สร้างเจดีย์ของ ครูบาอาจารย์หลวงปู่เพื่อให้คนได้กราบไหว้เคารพสักการะนะ ไปเห็นเจดีย์ของท่านแล้วก็ใหญ่ใหญ่มากๆถ้าเป็นเงินยังครึ่งไหมหลวงพ่อไปดูเมื่อวานนะยังไม่ครึ่งนะ เงินยังไม่ครึ่ง แต่ท่านก็บอกว่า ถามพระท่านบอกว่าหมดไป215 ล้านแล้ว เจดีย์ผาแดงนะ215 ล้าน แต่หลวงพ่อว่ายังไม่ครึ่ง งบออกไป ประมาณจะ รวมทั้งหมดก็ประมาณสัก500-600น่าจะจบได้เหมือนกันนะ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหากับมั่งบุญบารมีของหลวงปู่ลี นั่นแหละเมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อก็ได้ ไปร่วมสมทบถวายท่าน มันมากสำหรับ หลวงพ่อเหมือนกันนะ หลวงพ่อไม่ใช่รวยแต่ว่าใจใหญ่นะ แล้วก็วันนี้ก็มาเห็นคณะสัตยาญาติโยมท่านผู้พัน ถึงมีอายุน้อย ดูหลวงพ่อดูแล้วก็แต่ว่ามีใจคิดไกลกล้าวไกลกว้างไกล เพราะว่ากองพันเนี่ยเพิ่งย้ายออกมาไม่นานแล้วก็ยังไม่มีหอพระ ยังไม่มีศาลา ปฏิบัติธรรมสำหรับกลุ่มทหารกลุ่มนี้ กลุ่มทหารกลุ่มนี้ก็กองพันหนึ่งครับกองพันหนึ่งก็คงจะเป็นพันนายมีพันคนพันทหารกองพันหนึ่ง แล้วก็มี ครอบครัวอีกไม่ต่ำกว่า 2-3 พันคนในชุมชนชุมนี้ ในเมื่อทหารออกไป รักษาปกป้องประเทศชาติ ก็คงจะได้เข้ามากราบตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพอนุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยอนุภาพพระสยามเทวาธิราช ด้วยอำนาจภูมิลุกขะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้คุ้มครอง พวกกลุ่มทหารก็คงจะได้เข้ามากราบขอพรจากพระพุทธปฏิมา ในกรมกลองของพวกเราจากนั้นก็ได้ออกไปปกป้องประเทศชาติหลวงพ่อมองเห็นจุดนี้นะหลวงพ่อจะได้มาร่วมกับพวกกลุ่มลูกหลาน เพราะนั้นถือว่าวันนี้เป็นวันมงคลมหามงคลวันหนึ่งที่ท่านผู้พันป.13 ของเรา ได้เป็นหัวหน้าและก็ขอให้พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ในท้องถิ่นของเราขอให้สนับสนุนจุดนี้ด้วยนะ หลวงพ่อไปณสถานที่ใดพอ จะเป็น พวก คหบดีทั้งหลายหลวงพ่อก็จะพูดกล่าวให้เหมือนกันนั่นนะ อยากจะให้มีศาลาขึ้นมา แต่ว่าพระพุทธปฏิมานั้นหลวงพ่อก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้นะควรจะเป็นพระพุทธปฏิมาหินก็ดีเหมือนกันนะ เพราะมันจะหนักแน่น พอตั้งขึ้นมาแล้วก็คงจะไม่ไปไหนคงจะอยู่เป็นคู่กับกรมกลองทหารของพวกเรานะ เพราะนั้น ขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่านะ ที่เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็หลวงพ่อก็เน้นว่า ไม่ต้องสร้าง หลังให้สวยงามหรอกให้แต่ว่าให้แน่นหนามั่นคง ให้แน่นหนามั่นคง ให้อยู่นานเท่านาน ถึงจะเป็นโครงเหล็กก็เป็นโครงเหล็กที่มั่นคง แต่ว่าตัวส่วนฐานพระนี่ก็ควรให้ แน่นหนามั่นคงอีกเหมือนกัน บอกว่าวิศวะทุกวันนี้สถาปนิกวิศวะทุกวันนี้ มีมากอยู่แล้วนะคงจะทำให้ดีที่สุดได้นะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรในที่นี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรน ตุสังกัปปาจันโทปนารโสยธามณิโชติ ระโส ยธา สาภิติโย วิวาชัน ปาโร โค วินาสตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขีทิ อายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอากะโตเอปัสสนานัง อาเกบุเทปัสสนานังดาขีเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรังคูปัสเมสุเข อาเกสังเขปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเร อากัสสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุษย์ อากาปโตปโมดาติติภวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพ นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบสังขานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต